สวัสดีครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Ravenol นะครับ เป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ ตัวที่แพงที่สุดของ Ravenol นะครับ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยี ยู เอส วี โอ นะครับ เป็น Ravenol Racing นะ Motobike สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าอ่า เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ fully synthetic Pao and ester base นะครับ ก็จะมีพายน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จากเยอรมันนะครับ มาตรฐานอเมริกาเป็น เอ พี ไอ เอส เอ็น มาตรฐานญี่ปุ่น เจ เอ เอส โอ เอ็ม เอ ทู นะครับ แล้วก็นี่ผ่านการทดสอบจากบริษัทมอเตอร์ไซค์มากมายนะครับ Made in เยอรมนีนะ นะ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็ตัวน้ำมันเครื่องนะครับ จะออกสีแบบเหลืองเขียวนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่า เอ็ม เอ ทู นะครับ มีให้ขูด ตัวนี้ผมใช้ประมาณ สองครั้งถึงสามครั้งแล้วนะครับ ถ้าใช้หมดขวดเนี้ยก็จะเป็นแบบครั้งที่สี่นะ ประมาณครั้งที่สี่นะครับ เดี๋ยวดูว่าครั้งที่สี่ผมจะใส่รถอะไรดีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดดูก่อน แต่จากที่ใช้มานะครับ ระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับ อ่า ผม ตัวเนี้ยผมใส่ไป ผมใส่ไปหมื่นหนึ่งนะครับ มันระยะใช้งานอ่ะ มันอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตรนะครับ หรือไม่เกินหนึ่งปีนะครับ ตัว ตัวเบสนะครับ กรุ๊ปสี่และกรุ๊ปห้าเนี่ย เป็น เป็นเบสคุณภาพแบบเกรดค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ยค่อนข้างแบบดีเลยแหละ เออ มัน มันอาจจะราคาสูงหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครงบประมาณถึงนะครับ รักรถมากๆก็ ก็ใส่ได้นะครับ แล้วระยะทางมันก็ได้เยอะนะครับ ก็เทียบ มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ถ้าเทียบกับระยะทางที่ใช้งานได้นะ อืม เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อน ผมใช้ตัวเนี้ยผมเฉลี่ยแล้วผมใช้หมื่นหนึ่งกับหมื่นนิดๆนะครับ ยังไม่ถึงหมื่นสองหรอก แต่ว่าผมจะ drop ลงมาเหลือหมื่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจำง่ายดีนะครับ ก็เท่าที่ใช้นะครับ มันไม่ค่อย drop นะ เออ ใช้ถึงหมื่นเนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ drop ลงนะครับ ใช้ได้สบายๆเลยนะครับ feel น้ำมันเครื่องเนี่ย ก่อนสตาร์ทมันก็จะเป็นแนวแบบหนืดนิดนึงนะครับ แล้วพอเครื่องยนต์ทำงานอุณหภูมิปกติเนี่ย มันก็ลื่นนะครับ แต่มันลื่นแบบแน่นๆหน่อยนะครับ feel น้ำมันเครื่องเนี่ย จะค่อนข้างหนืดนะ เทไปค่อนค่อนข้างทางปตทนะครับ ปตท อ่า Superbike Racing แนวนั้นเลยนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะหนืดน้อยกว่านิดนึงนะครับ อันนี้พูดถึงในเบอร์เท่ากันนะครับ นี่ มันจะหนืดน้อยกว่าอยู่นิดนึง นะ มีมีความแบบไหลไวกว่าปตทนิดนึงนะครับ แต่ feel อ่ะ มันจะ feel คล้ายๆกันเลยนะ เป็น feel แบบ อ่า เน้นเน้นไปทางที่ฟิล์มหนาหน่อยนะครับ อ่า อัตราการระเหยนะครับ ค่อนข้างดีนะ ก็คือระเหยน้อยนะครับ ระเหยน้อยมากๆเลย ถ้าใครใส่แล้วมันระเหยเยอะแสดงว่า ท่อไอเสีย ระบบซีลระบบวาล์วหรือระบบแหวนกวาดน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย ลูกสูบคุณอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับ หรือว่ารถ modify balance ความร้อน หรือว่าบริหารจัดการเครื่องไม่ได้สมบูรณ์อ่ะ มันก็จะหายเยอะนะครับ แต่ถ้ารถเดิมๆ รถแบบได้มาตรฐาน modify ดีๆ นะครับ น้ำมันเครื่องจะไม่ค่อยหายนะครับ เครื่องฟิตๆ แน่นๆเนี่ยหายากนะ อัตราการระเหยก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ อืม แต่ถ้าจะเทียบกับ อืม บางแบรนด์ก็อาจจะยากหน่อยนะครับ อย่างเช่น Sunoco Sunoco นี่ระเหยน้อยมากๆเลยที่ผมใช้นะครับ อ่า แต่ตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ระเหยยากแล้วนะครับ อ่า มันไม่ควรจะหายแล้ว มัน มันก็หายได้แหละ แต่ยังไงก็ไม่คงไม่ต่ำกว่าขีดนะครับ อืม อ่า การเข้าเกียร์นะครับ ค่อนข้างนิ่มนะครับ นิ่ม แล้วก็ smooth นะ เสียงเครื่องเนี่ย ค่อนข้าง smooth เลย แบบถ้าเครื่องมันดังมันก็ดังอยู่แล้วนะครับ แต่หมายถึงว่ามันจะนิ่มๆ เงียบๆหน่อยนะครับ ไอ้ดังปกติมันก็ดังนะ แต่ว่าพอเราใส่ลงไปเนี่ย เราจะได้รู้สึกถึงว่า เออ เครื่องมัน smooth นะครับ คือมัน มันอาจจะดังปกติของมัน แต่ว่าเวลามันหมุนอย่างเงี้ย เราจะได้ยินถึงความแบบ soft smooth แล้วก็การกดเกียร์เนี่ย เสียงไม่เกี่ยวนะครับ แต่ความรู้สึกเราเนี่ย อ่า มันจะกดแบบกดง่ายนะครับ กรึ๊บนะครับ กดแบบลื่น smooth นะครับ อ่า มันก็ไม่ได้ดังอะไรมากนะครับ อืม กด กดแล้วรู้สึก smooth ได้นะ อืม หลักๆมันก็จะประมาณนี้นะครับ ฟิล์มค่อนข้างจะเสถียรนะ อยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีแล้วกันนะครับ ถ้าห้าดาวก็เอาไปสี่ดาวนะครับ คือก็ถือว่า smooth เลยนะ สี่ดาวครึ่งก็ยังได้นะครับ smooth มากนะ ตัวนี้ใช้ในการแข่งขันก็ได้นะครับ ใช้ street ก็ดีนะครับ โอเคครับ ใครยังไม่เคยลองใช้แล้วอยากลองใช้ก็ลองใช้กันดูนะครับ น้ำมันจากเยอรมันนะ ถือว่าคุณภาพสูงมากๆเลยนะครับ อืม คุณภาพคับขวดนะครับ ใครงบประมาณน้อยก็ลองเล่นจากตัวเล็กก็ได้ครับ ขยับมาเอา นะ ผมลองใช้ทุกตัวแล้วก็โอเคนะครับ ซื้อมา สี่ห้า ขวด นะครับ แต่ละตัวก็ลองใช้จนมันนิ่งแล้วอ่ะผมก็มารีวิวให้ฟังนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีคำถามก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ